สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรวันนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบครับวันนี้ผมจะมาพามาเยี่ยมสวน บ้านยงบุญเกิดสวนของน้องปีใหม่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในครับครับไปกันเลยครับ นี่ครับขณะนี้ผมก็เดินเข้ามาในสวนบ้านของน้องปีใหม่นะครับสวนนี้ก็เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ คุณพ่อของน้องปีใหม่เนี่ยเป็นคนทำขึ้นมา เนื้อที่สวนนี่ก็ อยู่ประมาณเนื้อที่ประมาณสองไร่ครับสองไร่สองไร่กว่านี่ครับ นี่ นี่ครับนี่เป็นความสดใสเลย ของสวนนี้ อยู่ง่ายกินง่ายครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจากกรุงเทพ แล้วก็มาซื้อที่อยู่ หลบหนีความวุ่นวายในกรุงเทพ นี่ครับนี่ก็เป็น สถานที่ของคุณพ่อของน้องปีใหม่ตอนนี้แกแกทำคนเดียวนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเอ่ยมะม่วงเกยทีนี้เดี๋ยวจะผมจะถ่ายให้ดูว่า ในบ้านของของคุณพ่อน้องปีใหม่เนี่ยเขาปลูกอะไรบ้าง นี่ครับเดี๋ยวจะเพิ่งไปนี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ้าของสวนนี่เลยนี่ไฮไลท์เด็ด นี่ครับนี่ นี่เป็นไข่ ไข่ไก่ที่แกเก็บขายทุกวันเนี่ยนี่นี่คือรายได้ของเขาเลยนะเนี่ยวันหนึ่งสองแผงสองแผงบางทีมีสามแผงนี่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเล้าไก่เนี่ยครับนี่แกก็จะไปส่งก็จะพี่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 โดส่งแผงเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกันป้าไม่ป้าเป็นคนคิดเราไม่ค่อย
เคยป่ะ ประมาณร้อยหนึ่งได้ไหม
ร้อยกว่าร้อยร้อยสิบบาท
ร้อยกว่านี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกแกมีรายได้จากตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ย แล้วก็หน่อมงหน่อไม้นี่แกก็บางทีก็แจกมั่งเนี่ยหน่อไม้ หน่อมงหน่อไม้นี่โอ้แทงหน่อกันเป็นกระสอบ นี่แกก็ชอบอยู่แบบนี้บรรยากาศนี่ นี่ครับนี่มาจากกรุงเทพนะ นี่ ทีนี้ว่า พี่โดเนี่ยเขาจะเก็บไข่ เก็บไข่วันตอนเย็นเนี่ยเก็บเก็บแล้วก็แกจะเอาเดินไปส่งที่ร้านค้า ร้านค้าก็จะอยู่นู่นนะครับนี่นู่นนู่น นู่นนะครับที่ผมชี้เนี่ยบ้านบ้านหลังนู้นนะครับเป็นร้านค้าอาหารตามสั่งชื่อว่าร้านป้าแอ๋ว ป้าแอ๋วร้านอาหารตามสั่งนะ ผมก็จะอาศัย กินอยู่ร้านป้าเขานี่แหละ ป้าแกเป็นคนดีมากเลยครับคือ แกรักเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับเนี่ยทีนี้ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดู สวนของพี่โด พ่อน้องปีใหม่นี่ชื่อชื่อโดนะครับเนี่ย ทีนี้ว่าแกก็ เนี่ยครับนี่เป็นทาง เข้า เข้าสวน นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับที่ต้นเหตุนี่ครับนี่ นี่พี่เขาก็จะเลี้ยงไข่ไก่ไข่ เอ่อแต่การเลี้ยงไก่ไข่ของแกเนี่ย แกก็จะปล่อย นี่เขาเขาช่วงให้อาหาร คือก็จะเรียกไก่เข้ามาให้มันกินข้าวกินอาหารนี่ ส่วนที่เหลือบางทีแกก็ปล่อยเดินอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ย คือไก่ก็จะอารมณ์ดีมีความสุขนะ นี่ครับ ผมก็จะพาเดินไปดู นี่ นี่ก็จะเป็นสวนของเขานี่เขาก็จะขุด ขุดเป็นให้เก็บกักน้ำแต่ถามว่า เนี่ยครับ ผลผลิตที่ได้ก็ ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะหนึ่งก็ไม่ได้มีการฉีดหยุกฉีดยาอะไร ก็บำรุงปกติเหมือนเหมือนคนทำไร่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ ก็ปลูกไว้กินเหลือก็ขายนะครับ ก็มีมะม่วงมั่งน้อยนาพุอะไรเนี่ยครับ เล้าไก่ เนี่ยครับนี่นี่จะเป็นเล้าไก่ของพี่เขา คือก็ทำง่ายๆนะ คือก็ทำตามกำลังทรัพย์ที่เรามีเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่เอานะครับ เพราะว่าพี่พี่โดเขาไม่มีนโยบายแบบนั้นเนี่ยครับ ก็คือเขาก็ เขาก็ทำทำทำเท่าที่เขาทำไหว เพราะว่า พี่โดเขาก็คือร่างกายพี่โดเขาไม่ค่อยดี คือหนึ่งขาพี่โดเขามีปัญหาประสบอุบัติเหตุตอนสมัยทำงาน แต่เป็นหนุ่มๆนะฮะตอนประสบอุบัติเหตุ ขาก็จะเดิน ไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่ แกก็จะทำแกคนเดียวก็อยู่คนเดียว นี่ก็จะเป็น ล้าว ล้าว ล้าวไก่ของพี่เขาเนี่ยครับ เนี่ย ก็ทำง่ายๆนะ นี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับ คนที่ งบน้อย คือไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกที่จะทำแบบโอ้โหโรงเรือนแบบฟาร์มใหญ่ไก่แบบฟาร์มไก่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือ คือไม่จำเป็นหรอกครับ เนี่ยนะทำให้เขา มีร่ม เนี่ยครับ มีร่มมีหลังคา มีกันฟ้ากันฝนได้เนี่ยครับเขาก็อยู่อย่างมีความสุขแล้ว ไก่ก็บางทีก็ไม่ได้อยู่แบบคดคู้นี่ก็เป็นรังไข่ ที่แบบไก่ไก่ก็จะไข่รวมๆกันนี่แหละครับ พอตกเย็นก็จะเก็บไปแบบเมื่อกี้เนี่ย คือก็จะได้สองแผงคุณคุณป้าบ้านนั้นเขาก็จะคิดตังค์ให้ ถ้าพี่โดจะเอาเลยเขาก็จ่ายตังค์เลย แต่ถ้าพี่โดยังไม่เอาก็เหมือนฝากตังค์ไว้ จดไว้นะครับ ก็ถึงเวลาก็ไป บางทีก็ เออช่วงอาหารไปซื้อข้าวไก่มันก็เบิกก็ได้กินได้ใช้ไปไปทุกวันเนี่ยนะครับ เพราะว่า พี่โดอยู่นี่เขาไม่ได้ไปรับจ้างใครนะครับเขาก็ อยู่เนี่ยนะทำสวนทำไร่เขา แล้วเขาก็ไปช่วยงานสังคม พวกงานวงงานช่วยงานวัดก็คือเขาก็มีความสามารถทางด้านสวดมนต์สวดอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะมัคคทายกอะ เวลาสวด นำพระเนี่ย เวลามีงานวัดวันพงวันพระ นี่ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอาณาเขตบริเวณสวนของพี่เขาคือมะม่วงมะม่วงเขาก็มีปกติเนี่ยดูไก่เขาก็เดินนะฮะ มีความสุขครับเนี่ย เนี่ยครับ เขาก็อยู่ของเขาได้ บ้านช่องก็ไม่ใหญ่โตครับแต่เขามี เนื้อที่ให้ทำแต่ว่าเขาก็ทำตามกำลังที่เขาจะทำไหวนะ พี่โดเพราะว่า คือเขาอยู่คนเดียว นะครับนี่ก็เป็น เอ่อ เนื้อที่ นี่ก็เป็นด้านหลังของสวน บ้านเขาแต่ แต่ ถัดจากหลังศาลพระภูมิไปเนี่ย จะเป็นที่ของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไผ่ไผ่กินหน่ออร่อยครับผมผมได้พี่โดตัดเอาไปให้กินหลายที เนี่ยครับอร่อย นี่นี่ก็เป็น โซนที่พี่เขาปลูกพวกกระพงกระเพรานี่แกกำลังนี่นี่ สวนน้องแกปลูกถั่ว เนี่ยครับเป็นถั่วถั่วฝักยาวนะ แกก็ปลูกถั่วฝักยาว นี่ก็เป็นกะเพราของพี่เขานี่ เอ่อนี่เป็นขนุนนะครับนี่ นี่ก็จะปลูกถั่ว ตรงนี้มีเป็นบ่อปลาบ่ออะไรเขานะแต่เขาก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ไม่จับกินแล้วครับเพราะว่า คือเหมือนว่าสงสารไปแล้ว นี่ครับนี่ มีหน่อมงหน่อไม้เมื่อวานตัดไปตัดมาได้ประมาณสัก เกือบ เกือบสองกระสอบนะ เยอะอยู่ ก็แกก็ไปแจกคนนู้นคนนี้ก็คือก็ไม่เน้นขายแล้วครับเพราะว่าแถวนี้ก็บ้านๆนะ มีก็มีก็แจกบางทีบางคนก็มาซื้อบางทีซื้อไปก็ซื้อโลหนึ่งแถมโลหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็ถามว่าจะได้กำลงกำไรไหมไม่ได้หรอก ก็เหมือนแบ่งกันกินนะครับน้ำใจก็คือเหมือน ปลาตัวเดียวกินกันทั้งหมู่บ้านนะสุภาษิตนะครับปลาตัวเดียวนี่กินกันทั้งหมู่บ้านไม่มีตังเราก็อยู่ได้ครับเพราะว่ามีน้ำใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย นี่นี่ก็เป็นสะพาน <laughs> สะพานไม้ที่เขาแก่แกก็จะเดินมีราวมีมีราวจับไม่ต้องกลัวว่าจะ <laughs> พลิกหงายท้องนะครับนี่ก็เป็นเล้าไก่ของเขานะ ก็ตอนนี้แกเลี้ยงอยู่ประมาณ สาวว่าน่าจะเป็นร้อยตัวได้ นะฮะแล้วก็มีคัดออกคัดเข้าเพราะว่าบางทีมีไก่แก่ไก่อะไรก็แกก็ต้องออกคนคนเลี้ยงไก่ไข่น่าจะรู้นะ แต่ว่า เพราะว่าไม่ไม่ได้ซื้อลูกไก่มาเลี้ยงนะแกซื้อไก่สาวกำลังพร้อมจะไข่เนี่ยมา เพราะมันก็อย่างว่านะนะ พอซื้อมาเนี่ยมันก็มีรายได้เหมือนกันจากการขายไข่เนี่ยเราก็จะมีรายได้จากการขายไข่ก็อยู่กินได้อยู่ได้กินไปถามว่ารวยไหมไม่รวยหรอกครับ ก็พอได้อยู่ได้กิน มีความสุขกับการสิ่งที่เราทำเนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาพาไปดู สวนด้านหน้าของพี่เขา เนี่ย แล้วก็ขอบอกนะ เพลงนี่เปิดทั้งวันนะ เนี่ยแล้วแกเออแกก็จะเปิดเพลงให้ไก่แกฟังด้วย เนี่ยแกจะเปิดของแกทั้งวันเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยบรรยากาศบ้านๆแกชอบแบบนี้นี่ นี่ครับ เสร็จจากงานสวนงานไร่แกก็จะไปช่วย งานแบบงานงานส่วนรวมเช่นบ้านใครทำบุญไม่มีคนนำในการสวดแกก็จะไปสวด นำให้นะ นี่ครับนี่สวนด้านหน้าของพี่เขา ก็มีทั้งฝรั่ง พริกเอย ทับทิมไรนา นี่พาไปดู นี่นี่ นี่ฝรั่งนี่ดีมันเสียอย่างเดียวเนี่ยครับ ถ้าไม่ห่อนี่กินไม่ได้เน่า เนี่ยครับ นี่ และนี่ก็คือนี่กล้วยเขา ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะเนี่ย โอ้โหนี่ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรมันมันยาวมากเลยนะเนี่ยเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นไม่ปักช่องห้าศูนย์ก็มะลิอ่องนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นปักช่องนะ ต้นมันสูงมากดูดิ ดูเครือดิ โอ้โหทีนี้ว่าพี่เขาปล่อยไว้กอแน่นจัดครับ เนี่ยครับ มันก็เลยจะดันกันเนี่ย เนี่ยใครที่ปลูกกล้วยอย่าปล่อยอย่างนี้นะครับเนี่ย แกบอกแกก็อย่างว่าพลาดไปหน่อยเนี่ย โหมันดันกันจน ลอยลากลอยหมดเลยครับเนี่ยถ้าปลูกกล้วยเราต้องเอาไว้เท่าที่เราเอานะ บางคนโอ้โหมีสิบต้นก็จะเอาสิบต้นมันไม่ได้ไม่ใช่หรอกนะ มันมันก็ไม่ได้ออกพร้อมกันนะกล้วยเนี่ย เนี่ย ดูเครือดิถามว่าเครือใหญ่จริงนะครับเนี่ยโอ้ใหญ่ยาวแต่ว่าเวลาลมมามันจะล้มอ่ะเนี่ย อืมนี่ก็เป็นด้านหน้า สวนของ พี่เขา อ่านี่ครับ นี่ก็เป็นฝั่งชะอม เนี่ยครับ ตอนนี้พี่โดไม่อยู่คือแกอนุญาตให้ผมถ่ายได้นี่ก็เป็นกะเพราบางทีร้านเขาก็ไปส่งร้านป้านั่นแหละ ป้าก็ให้ค่าน้ำค่าปุ๋ยไปนี่ นี่ก็นี่นี่ นี่เห็นกล้วยยังครับนี่พี่น้อง หวีใหญ่เนี่ย เนี่ย เครือใหญ่เลยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยแกก็มีความสุขของแกนะ ตอนนี้พี่โดเขาเอาไข่ไปส่ง นะครับ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านป่าของเขาบ้านสวนของเขานะครับ ก็มีความสุขทุกทุกวันที่ตื่นมาแล้วก็ได้อยู่มองได้เห็นสิ่งที่เราทำลงไปนะ ว่าเออมันเจริญงอกงามขึ้นมา คือปลูกเองกินเอง เหลือก็แจก บางทีคนก็มาซื้อนะฮะแกก็อยู่ได้ตังค์ไม่มีพี่โดเขาอยู่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่ง ผักหญ้า ไม่มีอะไรกินมีข้าวมีทอดไข่เจียวหน่อยแกกินได้แล้วครับก็ คนเราก็มีเท่านี้นะครับ ก็มีความสุข นี่ นะครับก็ นี่ก็เป็นไผ่ก็ลุ่มลื่นนะครับแต่ก็ปลูกไว้โอ้โหละกอเยอะมากเนี่ยครับ นี่ทับทิม ผมจะให้ดูทับทิม นี่ทับทิมพี่เขาก็ออกลูกแล้ว นี่ นี่ ลูกใหญ่นะแต่ว่า ได้บ้างไม่ได้บ้างนี่ก็แล้วแต่สภาพนะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้ห่อเห่ออะไรเนี่ย ก็ต้องทำใจนะอยู่ข้างบนก็มีลูกครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าลูกเขามาอู้ลูกเขาชอบมากเลยลูกสาวนะครับก็ เคยมาเจอผมอยู่เขาก็มีความสุขที่เขาได้อยู่สวนได้เก็บไข่ นี่ดูมะเขือม่วงนี่เห็นไหม นี่ ออกลูกออกเต้านะครับนี่ อืม นี่เห็นไหม ลูกไม่ต้องใหญ่หรอกครับ แต่ว่าเรากินเพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยานี่พริกดูพริกขี้หนูสวนเขาเนี่ย นี่ ล้วนๆ เห็นเขียวๆนี่ไม่ใช่ใบนะ อืม นี่เห็นไหม ดกมากเลย นี่ แต่ต้องมานะเก็บเอานะ เพราะเม็ดมันเล็กนี่จะแดงนะเนี่ยนี่นี่เผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ก็เป็นบ้านของพี่เขา นี่ แกก็นอนอยู่ข้างในเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้ไปส่งไข่อยู่ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกับช่องของผมด้วยกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมก็จะถ่ายให้ดู สวน หลายสวนครับแถวที่ผมอยู่เนี่ยโอ้โหมีแต่คนจากต่างถิ่นเนี่ยมาซื้อ แล้วก็ปลูก ปลูกสวนนั้นสวนนี้นะครับนี่ครับ แต่ตอนเนี้ย มีปัญหาแล้วครับพี่น้อง เจ้าของสวนไปไหนไม่รู้ไปส่งไข่ส่งนานเหลือเกินไม่รู้ทำอะไรไว้ครับไหม้แล้วครับนี่ครับพี่โอ้ตายแล้วกูนี่โอ้โหตายกูไม่ต้องกินกันแล้วครับนี่ มันไหลแล้วครับกุ้ง มันไหลแล้ว ไหม้แล้วครับพี่น้องโอ้โหผมนี่ถ้าผมไม่อยู่นี่ถึงกับไฟไหม้กันเลยทีเดียวโอ้โหตายห่า โอ้โหน่าสงสารแกโอ้โหครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมไปกับกุ้งไม่ไหม้นี่แหละครับครับสวัสดีครับ